ท่าโจมตีนรก โอ้ ให้ตายเกิดราชาปีศาจแห่งความปรารถนา ช่างแข็งแกร่งเสียจริง แม้กระทั่งพวกเรา ไปราชแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ พวกเรายังไม่สามารถ ปราบมันได้ เจ้าน่ะไม่สามารถบุกปราสาทของข้าได้แล้ว เจ้าสมควรได้รับแล้วแหละ ยังไงก็ตามนะ มีหลอดราชาปีศาจอยู่มากมายตราบใดที่เจ้าที่ เป็นเป็นหัวหน้า ของป่าทั้งเจ็ด แสงแห่งศักดิ์สิทธิ์นามว่า ค้อนแห่งศักดิ์แสงศักดิ์สิทธิ์ยี่เลยนะ เจ้ามาเป็นคนรับใช้ของข้า และข้าจะปล่อยเพื่อนของเจ้าไปอีกด้วย ข้าจะไปช่วยเพื่อ ข้าข้าแต่เจ้านะ ราชาปีศาจแห่งความปรารถนา เจ้าจะไม่มีวันสามารถครอบครองดวงใจข้าได้หรอก โดยทั่วไปแล้ว ถ้าจะพิชิตความยากสูงสุดต้องผ่านพาลาดิน และความเพิ่มความยากของ skill ให้เต็ม จากนั้นก็ทำงานต่อไปเพื่อเพิ่มความสามารถที่ต้องการ อย่างไรก็ตามก็มีหนทางอยู่นะ นั่นก็คือการที่คุณไม่ไม่ยอมจำนนต่อข้าเป็นจำนวนหมื่นหมื่นครั้ง อืม ดูดซับ ดูดซับ ขอแสดงความยินดีการการ ค่าประสบการณ์ของกลยุทธ์ที่ได้การตัวละครค้อนแห่งแสงจีแล้วนะ สุดยอดมากเลยค่ะ ท่านราชาปีศาจ หลายครั้งและสินี้พลังเวทของข้าเกือบจะหมด แต่แต่ท่านราชาปีศาจฉันยังไม่สามารถพักผ่อนได้ คลิก ด้วยวิธีนี้ฉันจะเป็นคนแรกที่สามารถจัดการร้อยตัว ละครระดับห้าดาวใน Love in Our World สำหรับฉัน นะที่ฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกมแนวความรัก และฉันยังเป็นที่รู้จักในฉายาว่าเทพแห่งการจู่โจมนี้เกม ที่ออกมาเป็นแบบนี้เพื่อฉันเลยล่ะ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับภารกิจมีห้าดาว ครบร้อยตัว ทางเกมจะให้พลังวันพิเศษต่อคุณ ทำไมจู่ๆจอสีดำและของพิเศษเรียกบัตอะไรกัน แน่ เออรอฉันดิดิ เฮ้ยช่วยไม่ไม่ช่วยด้วย เฮ้ย น่าน่ารัก ฉันคือเอลของทุกโลก คุณคงมีคำถามมากมายใช่ไหมล่ะ ฉันจะตอบทุกคำถามนั่นเอง เอลทุกทุกโลกจริงเหรอเนี่ย นี่คือการท่องเที่ยวในเกม มันก็กระทันหันเกินที่ข้าจะประมาทประมวลผลได้ เฮ้เจ้าได้ยินสิ่งที่ข้าพูดไหมเนี่ย ไอ้คุณคงเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกับพระเจ้าในโลกเกมนี้สินะ และผมเปิดเป้าหมายเพื่อบรรลุ กับโลกเดิมถูกไหม ได้อย่างไรกัน คุณรู้จักได้ยังไง ทำไมคุณไม่เป็นตามที่ฉันคิดไว้ เกมที่ข้าเล่นกับนิยายการ์ตูนที่ข้าอ่านมีเนื้อเรื่องคล้ายอย่างนี้เป็นจำนวนมากแล้ว นี่ฉันต้องการทำยังไงให้ผ่านเกมนี้ มึงบอกมา ใครใครก็บอกว่าตัวละครใน Love in the World มันเพียงแค่เกมนะนะ มันมีชีวิตอยู่จริงๆต่างหาก การเดินทางเริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณต้องการไปเส้นทางไหน มันไม่ง่ายอย่างคิดหรอก ตัวละครของข้าจะแข็งแกร่งมากเป็นเพียงใดเป็นเรื่องของเวลาแล้วนะ บางหลังจากรีสตาร์ทบทที่คุณเล่นจะถูกลบและคุณต้องเริ่มต้นใหม่ ฮะ ฮะ มึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยลบเหรอ คุณรู้ไหมฉันทุ่มเงินทุ่มเวลาให้กับเกมนี้ ข้าจะฟ้องเจ้าจงได้เลย มันไร้ประโยชน์หน้าคดีนั่น ต่อไปเป็นแผ่นดินอาหรับเป็น มันเป็นของบริษัท มันไม่ใช่ของบริษัทของบุคคล โดยทั่วไป ผู้เข้าใช้ใช้ระบบมีอะไรบ้าง ถูกต้องเพื่อลดระดับความยากของคุณในนักเวท ได้เตรียมระบบคุณสมบัติทั้งห้า ซึ่งสอดคล้องกับคุณสมบัติพื้นฐานห้าประการในเกม คือกายภาพ พลังงาน คล่องตัว และคติธรรมเหรอนะ และก็เสน่ห์ ระบบร่างกาย คุณสามารถทำให้เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งด้วยหัวทองแดง แขนเป็นเหล็กของเพชรและและเพชรได้ ระบบจิตจะสามารถทำให้คนเชี่ยวชาญในคาถาต่างๆ และสามารถทำลายโลกได้ด้วยกระบวนท่าเดียว แล้วระบบเสน่ห์มีประโยชน์อะไรเหรอ มันจะช่วยให้คุณกลายเป็นคนหล่อได้ไงล่ะ จบตอนที่หนึ่ง